เลขวิ่งสนามบินน้ำที่ทุกคนรอคอยมาแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 11 สิงหาคม 2568 ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะ เป็นของอาจารย์รันพนมไพรครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามได้เด้อครับผมเนาะ กดไลค์ กดแชร์ครับผมเนาะ ก่อนอื่นครับ เดี๋ยวผมพา FC ทางช่องครับผมเนาะ มาดูเลขวิ่งเงินล้านก่อนนะครับ เลขวิ่งเงินล้านครับผมเนาะ หลังจากเข้ามาสามงวดติดต่อกันครับ ให้ 2 ดูก่อนสิ เลขวิ่งเงินล้านนะครับ เดี๋ยวผมให้ FC ทางช่องเบิ่งครับผมเนาะ เลขวิ่งเงินล้านครับผม นี่ครับ 16 เดือน 7 ครับผมเนาะ ให้ 2 ครับ เลขออก 3 2 4 แล้วก็ 26 นะครับ แล้วก็ 1 สิงหาครับ ให้ 8 ครับ ออก 852 ครับ มาหลักร้อยนะครับ งวดถัดมาครับผมเนาะ 16 สิงหาครับ ให้ 5 ครับ เลขออกครับ 865 นะครับ เข้ามาสามงวดติดต่อกันครับผมเนาะ งวดที่ 4 ครับ งวดที่แล้วนะครับ เลขวิ่งเงินล้านครับผมเนาะ ไม่เข้านะครับ ไม่เข้าครับผมเนาะ นี่ครับ ให้เก้ามาครับผมเนาะ บ่เข้าครับ บนออก 356 ล่างออก 31 ครับ งวดนี้นะครับ งวดนี้เลขวิ่งเงินล้านของอาจารย์รันพนมไพรครับผมเนาะ นี่ครับ ให้มา 8 เม็ดเดียวครับผม ให้มา 8 เม็ดเดียวนะครับ นี่ครับ เลขวิ่งเงินล้านของอาจารย์รันพนมไพรครับ 8 เม็ดเดียวนะครับ แต่ว่าคลิปนี้เป็นเลขวิ่งสนามบินน้ำนะครับ ของอาจารย์รันพนมไพรนะครับ แล้วก็ชุดบนเม็ดเดียว ล่างเม็ดเดียวนะครับ นี่ครับ บนครับให้ 7 ครับ ให้ 78 นะครับ ล่างครับให้ 0 ครับ ให้ 05 นะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำ เดี๋ยวผมขอถาม FC ทางช่องแน่ เพราะว่ามี FC ทางช่องครับผมเนาะ ถามมาว่า พหัสงวดนี้ เลขชุดนี้ได้หรือยัง ให้ดูก่อนนะครับ เลขชุดนี้ครับผมเนาะ นี่ครับ 1 สิงหาครับ ให้ 2852 นะครับ แล้วก็ 16 สิงหาครับ ให้ 8 ครับ 865 นะครับ 1 กันยาครับให้ 5 ให้ 563 เลขออก 356 นะครับ ยังไม่ได้นะครับผมเนาะมาขอแจ้งข่าว FC ทางช่องครับ เลขชุดนี้นะครับ ยังไม่ได้นะครับ ถ้าได้แล้วจะนำมันลงให้นะครับผมเนาะ นี่ครับเพราะว่ามี FC ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะทางไลน์มาครับผมเนาะทางคอมเมนต์มาท้ายคลิปนะครับผมว่าอยากให้ผมตามเลขล็อกกองฉลากให้หน่อยนะครับ เลขชุดนี้นะครับ รอก่อนครับผมเนาะ แล้วก็ของพี่ต่ายอรับแปลนะครับ ของพี่ต่ายอรับแปล นี่ครับ ของพี่ต่ายอรับแปลชุด3ตัวนะครับผมเนาะ มาครบ3ตัวบนครับนี่ครับงวดที่แล้วเข้าที่356นะครับ แต่ว่า มีเยอะชุดมากครับผมเนาะ FC ทั้งช่องจากไดบอครับผมนี่ครับ งวดนี้พี่ต่ายส่งไม่แหละครับ นี่ครับแต่ว่ามันหลายตัวครับผมเนาะ ผมขอถาม FC ก่อนว่า FC ทางช่องจะเอาบอเพราะว่าเลขชุด3ตัวนี่มีจักหางเอ่ย เนี่ย 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 หางนะครับผมเนาะนี่ครับแต่ว่าเลขชุดนี้นี่ครับ งวดที่แล้วแตกที่356นะครับ ไม่นะครับผมเนาะ ถ้า FC ทั้งช่องจากใดครับเนาะอย่าลืมนะครับฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ ว่าอยากได้เลขชุด3ตัวของพี่ต่ายอรับแปลนะครับ มาดูของเลขวิ่งสนามบินน้ำดีกว่าครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำครับ ของอาจารย์รันพนมไพรนะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำ ส่งลาวให้ด้วยเมื่อคืนนี้ นี่ครับเพิ่นให้8109ครับผมเนาะ เข้าที่09บนครับเลขเล่าเมื่อคืนครับผมเนาะ ล่างออก17ครับเมื่อคืนนี้ งวดนี้นะครับเลขวิ่งสนามบินน้ำให้มาครับให้5นะครับ ขอแจ้งข่าว FC ทางช่องครับผมเนาะเพราะว่ามี FC ทางช่องตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพเยอะมากครับผมเนาะทาง Facebook นะครับตกเป็นเหยื่อเยอะมากครับผมเนาะเอาซื้อผมเอาหน้าตาผมกับแม่น้องคำแพงไปหากินตั้งกลุ่มแล้วก็ เปิดกลุ่มแล้วก็เสียงของกลุ่มครับผมเนาะแล้วก็ไปขายเลขครับผมทั้งที่เจริญนะครับผมกับแม่น้องคำแพงครับไม่เคยขายหวยนะครับแล้วก็ มีเฟซอย่างเดียวนะครับไม่มีเพจนะครับผมเนาะ พวกนี้มิจฉาชีพเยอะมากครับผมซึ่งผมไปแจ้งความมาแล้วกะว่ามีหยังคืบหน้าครับผมเนาะ เพราะว่าครับผม มีบางคนกับผมทักมาครับผมเนาะว่าพหัสทำไมซื้อเลขกับพันแล้วกับแม่น้องคำแพงแล้วทำไมไม่โอนตังให้ มาดูเลขบัญชีมาดูอะไร ก็ไม่ตรงนะครับผมเนาะเพราะว่าผมไม่ได้ขายหวยนะครับกับแม่น้องคำแพงครับผมเนาะขอแจ้งเตือน FC ทาง Facebook ครับผมเนาะเพราะว่ามี ช่องครับผมเนาะช่องอื่นครับผมเนาะ ทาง Facebook ครับผมดึงคลิปผมไปครับผมเนาะจาก YouTube ไปลงทางเพจปลอมครับผมเนาะเพราะว่าผมบ่มีเพจด้วยครับเด้อ นี่ครับผมเนาะ ถ้าใครเห็นคลิปนี้อยู่ฝากแจ้งเตือนภัยด้วยนะครับมิจฉาชีพเยอะมากครับผมเนาะทาง Facebook นะครับอย่าไปหลงเชื่อนะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำครับ งวดนี้ให้มานะครับงวดนี้ให้มา นี่ครับ5เม็ดเดียวนะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำครับ5เม็ดเดียวนะครับ ครับ5ตัวเดียว5ตัวเดียวนะครับ ของอาจารย์ รันพนมไพรครับ 16/9/68 ครับ มาครับผมเนาะมาแคปหน้าจอครับผมของ อาจารย์รันพนมไพรนะครับ นี่ครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำครับเมื่อก่อนนี่โด่งดังมากครับผมเนาะ แต่ว่าช่วงหลังนี้ก็เขาแน่ผิดแน่ครับผมนี่ครับ โอเคครับ แคปหน้าจอนะครับ กับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ